สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะกลับมาพบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ มาพบมาพ้อกับน้องส้มนะคะ ตอนนี้กะเวลา 17:30 น.นะคะ อยู่ถึงคอกแพะนะคะ อยู่กับแพะ4โตวนะคะ ถามว่าอ้าวแพะมีซ้ำนี่บ่น้องส้ม <laughs> บ่แม่นค่ะ ไอ้4ตัวนี้นะคะ มันเป็นตัวที่ห่วงนะคะ อาหารซุมนี้ที่สุดนะคะ ก็คือกากมันหมักยีสต์นะคะ ตัวนี้สิเป็นกากมันหมักยีสต์นะคะ ที่น้องส้มสิให้เป็นอาหารข้นนะคะ ในช่วงเย็นนะคะ ทดแทนพวกหัวอาหารนะคะ ที่ต้องให้ยามแลงนะคะ เพราะว่าการใส่กากมันหมักยีสต์นะคะสิซอยลดต้นทุนนะคะ ในการซื้อหัวอาหารเข้ามานะคะเนาะ ลักษณะของแพะกะที่กินกลับไปกะลักษณะสิเป็นแบบนี้นะคะได้กากมันหมักยีสต์ไปนะคะ กินไปแม่ไม่กวนลูกแม่แค่ขอถ่ายรูปพวกเองเฉยๆนะคะ ไปแล้วนะคะ ข้างล่างนี่ก็ฮ้องตายกากๆอยู่นะคะ นี่นางงามเราอีอ้วนนะคะ อันนี้คือแลนลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปกินอันหญ้านะคะ ฝูงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวสมสินู่นนะคะ ข้างล่างจะอยู่ตรงนู้นนะเห็นบ่แพะ จะมีแพะอยู่ทางนู้นนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วย่านว่าท่านมูนะคะฝ้าวฝ้าวนะคะฝ้าวฝ้าวนะ